ฟังไม่เข้าใจใช่ไหมครับนั่นแหละครับต่อให้มีคนแปลให้คุณฟังคุณก็ไม่สามารถเข้าใจได้หากยังไม่เลิกใช้ทิฏฐิที่มีในตัวเองและเปิดใจรับฟังคนอื่นบ้างสวัสดีครับมาพบกับผม Gaming Follow วันนี้เราจะมาตะกุยหนังนะครับหนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Dracula 100% ครึ่งอ้าวอย่ารอช้ากันเลยดีกว่าแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเรามารับฟังการตะกุยกันได้เลยครับวันนี้ผมก็มีของขบเคี้ยวที่กินโคตรเพลินมาแนะนำเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟมีทั้งแบบอบเกลือเคลือบน้ำตาลคั่วติดเปลือกแบบใบซึ่งมันสามารถกินได้ตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะดูหนังฟังเพลงดูคลิปเล่นเกมนั่งนอนยืนเดินจะกินท่าไหนกันแล้วแต่ละกันเอาเป็นว่าซื้อเถอะโคตรอร่อยเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านน้องชารีฟมีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปคำเตือนคลิปต่อไปนี้เป็นคลิปที่มีแต่คำหยาบคายและเป็นคลิปที่มีแต่การตะกุยตะกายหนังไม่เหมาะกับลูกคุณหนูตีนแดงตะแคงตีนเดินซึ่งข้อมูลทั้งหมดก็เอามาจากการดูหนังถ้าหากข้อมูลวิปริตผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์ก็ขออภัยด้วยเพราะผมมาตะกุยตะกายกระดุกกระดิกงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง เรื่องราวเริ่มขึ้นที่เมืองทรานซิลเวเนียในปี 1893 ที่ตอนนี้ได้มีรถม้าคันหนึ่งกำลังมุ่งหน้าตรงมาที่เมืองไอคนนี้ชื่อโทมัสเรฟิลในเรื่องเรียกเรฟิลแต่ผมจะเรียกมันว่าโทมัสละกันเขามีอาชีพเป็นนักจดทะเบียนซื้อขายที่ดินและที่เขาต้องเดินทางมาที่นี่ก็เพราะว่าจะมาทำการขอลายเซ็นการซื้อขายที่ดินจากลูกค้าคนหนึ่งและในขณะที่กำลังนั่งรถม้าด้วยความเพลิดเพลินจู่ๆคนขับรถม้ามันก็เร่ง speed ม้าด้วยความเร็วซะอย่างนั้นแม่งไม่สนใจผู้โดยสารเลยจะตายห่าอยู่แล้วและที่เขาต้องเร่งความเร็วนั่นก็เพราะว่าตอนนี้กำลังจะมืดแล้วต้องรีบหน่อยกลางคืนมันน่ากลัวและพอโทมัสมาถึงเมืองเขาก็บอกกับคนขับม้านะครับว่าเขาจะทำการเดินทางต่อเพราะว่าลูกค้าของเขาอยู่ถัดไปจากเมืองนี้แต่ไอโชเฟอร์มันก็ไม่สนใจและบอกว่าถ้าจะไปมึงก็ไปเองตอนนี้มืดแล้วอ้าวอะไรวะซึ่งชาวบ้านทุกคนก็บอกนะครับว่าโทมัสจะเดินทางต่อไปไม่ได้เพราะว่าสถานที่ที่โทมัสจะไปมันมีผีดูดเลือดอาศัยอยู่ระวังโดนดูดจนตายห่าแต่โทมัสมันก็ไม่สนใจผีดูดเลือดอะไรเลอะเทอะเขาก็เลยเดินทางไปที่บ้านลูกค้าด้วยตัวของเขาเองและสถานที่ที่เป็นบ้านของลูกค้าสุดพรีเมียมมันก็คือปราสาทร้างที่พวกชาวบ้านชาวช่องไม่มีใครเคยย่างกรายเข้ามาแต่ถึงกระนั้นไอ้โทมัสก็ยังไม่สนเพราะมันสนใจแต่เงินที่จะได้เท่านั้นและในขณะที่มันกำลังจะเปิดประตูเข้าไปในปราสาทจู่ๆประตูมันก็เปิดอัตโนมัติแถมมันยังปิดได้เองอย่างกับประตูเซเว่นซะอย่างนั้นแม่งโคตรไฮเทคและจู่ๆลูกค้าของมันก็โผล่มาเขามีชื่อว่าเขาแดร็กคิวล่าชื่อแม่งโคตรน่าคบซึ่งแน่นอนมันก็ไม่ใช่คนหรอกครับเพราะว่ามันคือผีดิบที่อยากจะเปลี่ยนที่อยู่เฉยๆอยู่ที่นี่มันน่าเบื่อและในขณะที่ไอ้โทมัสกำลังงงน้องค้างคาวสุดน่ารักก็บินมาทักทายโทมัสซะอย่างนั้นคนห่าอะไรวะเลี้ยงค้างคาวและการที่ไอ้ค้างคาวตัวนี้บินมามันก็ดันฝากขี้ไว้ที่บันไดมันจึงทำให้พี่แดกที่กำลังจะเดินลงมาคุยกับไอ้โทมัสสะดุดขี้ค้างคาวตัวเองตกบันไดกลิ้งกระลุกกระลุกแบบทุเรศทุรังซะอย่างนั้นแม่งหมดความน่ากลัวเลยพี่แดกกูจากนั้นพี่แดกก็พาโทมัสขึ้นไปด้านบนเพื่อคุยธุรกิจแม่งเดินทะลุใยแมงมุมได้ไงวะไอ้โทมัสที่แบบนั้นก็คิดว่าใยแมงมุมเป็นภาพโฮโลแกรมมันก็เลยลองเดินทะลุดูบ้างและก็นั่นแหละโดนพันจนแทบจะเดินไม่ได้แม่งจะได้ขายไม่ว่าที่ดินและพอไอ้โทมัสมันเอาใยออกได้มันก็ให้พี่แดกเซ็นสัญญาซื้อขายซะเพราะว่าจะได้ไปจากที่นี่สักทีไม่อยากอยู่แล้วแต่พอเซ็นสัญญาเสร็จจู่ๆไอ้โทมัสมันก็โดนกระดาษบาดจนเลือดของมันพุ่งออกมาอย่างกับท่อน้ำแตกซะอย่างนั้นแม่งพุ่งยิ่งกว่าเครื่องฉีดแรงดันแล้วมันก็ทำให้พี่แดกต้องตะบะแตกเพราะอยากจะแดกเลือดของไอ้โทมัสแต่เขาก็ยังหักห้ามใจตัวเองได้นั่นก็เพราะอยากจะได้ไอ้โทมัสมาเป็นทาสรับใช้ แม่งทำไมลูกค้ามองกูแปลกๆวะและในคืนนั้นไอ้โทมัสมันก็นอนพักที่ปราสาทนี้นั่นก็เพราะมันดึกเกินกว่าที่จะเดินทางแต่ในขณะที่มันกำลังหลับจู่ๆเด็กของพี่แดกทั้งสองตัวก็โผล่มาแม่งอย่างตุ้มซึ่งมันทั้งสองตัวก็พยายามยั่วยวนไอ้โทมัสทุกอย่างเท่าที่มันสองตัวจะทำได้ไอ้โทมัสที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจสุดขีดที่จู่ๆก็มีสาวทรงโตมายั่วยวนมันแบบไม่หยุดยั้งแม่งอยากจะมุดเข้าไปในจอจริงๆเลยโกแต่ในขณะที่ไอ้โทมัสกำลังโดนรุกคืบอย่างหนักจู่ๆพี่แดกก็เดินผ่านหน้าห้องมาพอดีอ้าวไอ้นี่เล่นกูซะแล้วพี่แดกก็ด่าไอ้โทมัสเป็นชุดว่าจะมาสแวักแก้กับเด็กตุ้มของเขาไม่ได้แม่งโคตรหยามคิดจะตีท้ายครัวแดกคิวล่าพี่แดกก็เลยไม่มีทางเลือกเขาก็เลยใช้พลังสะกดจิตไอ้โทมัสเพื่อให้มันตกเป็นทาสของเขาแบบไม่ลืมหูลืมตาไม่ลืมหูลืมตาจริงๆแม่งหลับไปดื้อๆเลยแต่พี่แดกก็สามารถสะกดจิตมันได้นั่นก็เพราะจับมันยืนขึ้นหลับอยู่นั่นแหละน้ำคานซึ่งไอ้โทมัสก็มีหน้าที่สำคัญที่จะต้องดูแลรักษาโรงศพที่เป็นจุด save ของพี่แดกในขณะที่เดินทางด้วยเรือเพื่อที่จุด save ของเขาจะได้ปลอดภัยตอนที่เคลื่อนย้ายไปยังที่อยู่ใหม่แล้วก็ดูดิมันดูแลได้ดีมากเรือแม่งคงเคงจัดแกว่งไปแกว่งมาจนมันทำให้พี่แดกทนไม่ไหวและลุกขึ้นมาด้วยความมึนงงโอ้ยแดกคิวล่าเมาเรือแล้วพอถึงที่หมายพี่แดกก็บอกนะครับว่าเขาจะแดกลูกเรือทุกคนให้หมดนั่นก็เพราะพวกมันทำให้เขามึนหัวอย่างหนักแม่งโคตรโหดซึ่งข่าวมันก็ลงหน้าหนึ่งว่ากัปตันเรือและลูกเรือตายอนาถแต่ก็มีคนบ้ารอดอยู่บนเรือหนึ่งคนก็คือไอ้โทมัสที่ไม่โดนแดกนั่นแหละครับตามมาที่โรงละครแห่งหนึ่งในลอนดอนที่ตอนนี้ครอบครัวของหมอจอนกำลังดูการแสดงโอเปร่าอยู่คนนี้คือหมอจอนสองคนนี้คือลูกสาวทั้งสองของหมอจอนชื่อลูซี่และมีนาส่วนในคนนี้ชื่อโจนาธานเขาเป็นคู่หมั้นของมีนาตัวละครแม่งเยอะจังวะซึ่งหมอจอนก็เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้าที่ไอ้โทมัสมันโดนจับตัวไปรักษาและในขณะที่พวกเขากำลังนั่งชมการแสดงโอเปร่าอยู่นั้นพี่แดกก็แอบมาด้านหลังนั่นก็เพื่อจะมาคุยกับจอนและบอกให้จอนปล่อยโทมัสลูกน้องของเขาหน่อยแต่พี่แดกก็ไม่ได้เข้าไปพูดตรงๆเพราะว่าเขาพยายามใช้เวทมนต์กับพนักงานเพื่อให้ไปบอกกับหมอจอนอีกทีนั่นแหละครับเวทมนต์ของพี่แดกก็กากมากใช้ทีไรมั่วตลอดซึ่งมันก็ทำให้พี่แดกจำเป็นที่ต้องไปบอกเองแต่ในขณะที่เขากำลังจะบอกจอนจู่ๆอีนี่ก็เริ่มทำงานตามคำสั่งเวทมนต์ของพี่แดกซะอย่างนั้นอ้าวอะไรของมันวะซึ่งพี่แดกก็ไม่ได้พูดกับจอนนะครับเพราะเขามัวแต่ตกตะลึงในความตุ้มของลูซี่ที่มีความบลักกักสักขนาดนั้นแม่งโคตรบ้ากามเลยพี่แดกโกและในคืนนั้นลูซี่ที่เหมือนจะต้องมนต์สะกดของตาแก่ผีดิบเธอก็เหลือบไปเห็นพี่แดกที่กำลังยืนอยู่นอกหน้าต่างเธอก็เลยทำการยั่วยวนพี่แดกด้วยการถอดนู่นนี่นั่นทีละชิ้นทีละชิ้นพี่แดกที่เห็นก็แทบจะทนไม่ไหวแม่งยั่วกูซะขนาดนี้เขาก็เลยรอเวลาให้ดึกสงัดและกลายร่างเป็นค้างคาวบินตรงไปที่ห้องลูซี่สายยั่วแต่ด้วยความฉลาดหลักแหลมของพี่แดกมันก็ทำให้เขาบินมาชนกระจกเหมือนกับนกโง่ซะอย่างนั้นแม่งโคตรโง่เลยไอ้บ้ากามและพอพี่แดกเข้ามาได้จู่ๆจอนกับโจก็เข้ามาในห้องของลูซี่เพราะพวกเขาได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรมากระแทกกระจกซึ่งมันทั้งสองคนก็หาไม่เจอว่ามีตัวอะไรมาทำเสียงดังแม่งแอบอย่างกับสายลับแต่พอจอนปิดประตูด้วยความรุนแรงมันก็ทำให้พี่แดกสายลับต้องตกลงมาอย่างแรงเพราะแรงประตูที่กระทบกระเทือนและพอได้โอกาสพี่แดกก็ทำการดูดเข้าไปที่คอของลูซี่กว่าจะได้แดกแม่งอุปสรรคเยอะชิบหายเช้าวันต่อมาที่โรงพยาบาลบ้าไอ้โทมัสที่ตอนนี้กำลังเอ๋ออยู่ซึ่งมันก็โดนขังเดี่ยวเพราะอาการมันไม่เหมือนผู้เหมือนคนทั่วไป และในวันนี้มันก็มาคุยกับจอห์นเกี่ยวกับอาการวิปลาสของมันและที่จอห์นต้องการคุยกับไอ้โทมัสนั่นก็เพราะว่าเขาคิดว่าไอ้โทมัสมันไม่น่าจะเป็นบ้าแต่ในขณะที่กำลังคุยกันจู่ๆไอ้โทมัสมันก็จับแมลงมาแดกเฉยเลยอ้าวอะไรของมันวะเท่านั้นยังไม่พอมันยังหยิบเอาแมงมุมและไล่จับตั๊กแตนมาแดกแบบหน้าตาเฉยแมงไม่บ้าก็ไม่รู้จะว่ายังไงและที่มันต้องเป็นแบบนี้นั่นก็เพราะเวทมนต์ของพี่แดกที่เปรียบเสมือนคำสาปให้มันต้องแดกพวกแมลงแทนที่จะแดกอาหารเหมือนคนทั่วไปมันก็เลยยิ่งทำให้โทมัสต้องดูทุเรศทุรังในสายตาคนอื่นเข้าไปอีกเวรจริงๆตามมาที่ลูซี่ที่ตอนนี้มีหน้าพี่สาวของเธอเข้ามาปลุกในตอนเช้าลูซี่ก็บอกนะครับว่าเธอรู้สึกไม่สบายและเหมือนจะไม่มีเรี่ยวแรงและที่ลูซี่เป็นแบบนั้นนั่นก็เพราะโดนดูดเมื่อคืนนี้มีหน้าก็เลยพาพ่อมาดูอาการของลูซี่ซึ่งมันก็ทำให้จอห์นเห็นนะครับว่าที่ของลูซี่เหมือนจะมีรอยกัดของอะไรบางอย่างจอห์นก็เลยบอกนะครับว่าเขาจะต้องไปปรึกษากับคนคนหนึ่งที่เชี่ยวชาญเรื่องโรคแปลกประหลาดไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวเมืองและบุคคลผู้นั้นก็คือแวนเฮลซิงทำไมแม่งไม่เหมือนที่กูเคยดูเลยวะคนละแวนแน่ๆซึ่งแวนเขาเป็นชายแก่ที่มีอาชีพเป็นอาจารย์แพทย์สอนเกี่ยวกับการชันสูตรศพต่างๆซึ่งเขาก็สอนลูกศิษย์ทุกคนได้ดีมากเพราะจู่ๆเขาก็ดึงไส้ออกมาจากศพและแจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ทุกคนได้สัมผัสการให้ทั่วถึงแม่งสอนแบบเข้าถึงจริงๆแล้วมันก็ทำให้นักเรียนทุกคนพากันเป็นลมกันทั้งหมดชั้นเรียนไม่อยู่ให้ตาแก่แวนได้สอนอีกต่อไปดีจะได้ไปพักแต่ในขณะที่เขากำลังจะไปพักจู่ๆพยาบาลก็เข้ามาแจ้งข่าวว่าให้เขานารีบไปบ้านของหมอจรด่วนเพราะมีตัวอะไรมากัดลูกสาวของเขาก็ไม่รู้ตัดมาที่พี่แดกที่จู่ๆก็ตื่นขึ้นในตอนกลางวันทั้งที่ไม่เคยตื่นขึ้นมาก่อนปกติหลับขี้เศร้าซึ่งพี่แดกก็คิดว่าที่เป็นแบบนี้นั่นก็เพราะว่าเรื่องของลูซี่ที่ทำให้เขากระปรี้กระเปร่าขึ้นมาแถมเขายังสามารถออกมาเดินรับแสงแดดได้เหมือนกับมนุษย์ทั่วไปแต่จู่ๆโทมัสก็โผล่มาและเห็นว่าตอนนี้ตัวของพี่แดกกำลังควันขึ้นอ้าวลูกพี่รมควันแต่มันก็เป็นเพียงความฝันของพี่แดกเฉยๆนะครับไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใดเขานึกว่าโดนรมควันจริงๆในขณะเดียวกันที่ตาแก่แวนเขาก็ได้มาดูลูซี่ที่กำลังป่วยอยู่ซึ่งมันก็ทำให้เขาเห็นนะครับว่าที่คอของลูซี่น่ะมีรอยโดนกัดตาแก่แวนก็รู้ทันทีว่านี่แหละมันคือรอยกัดของผีดูดเลือดฟันธงแต่ทุกคนก็ไม่เชื่อหรอกครับว่านี่คือรอยกัดของผีดิบแม่งคนเลอะเทอะแต่ถึงกระนั้นจอนก็ไม่มีทางเลือกเอายังไงก็เอาตาแก่แวนก็เลยเอาใหญ่เขาก็บอกนะครับว่าสิ่งที่ขับไล่และป้องกันผีดิบได้มันก็คือกระเทียมและดูแม่งห้อยกระเทียมดินึกว่าขายกับข้าวแม่งโคตรพ่อโคตรแม่เยอะและการที่พวกเขาเอากระเทียมมาห้อยแบบนี้มันก็ทำให้ลูซี่ต้องปวดหัวมากกว่าเดิมเพราะกลิ่นกระเทียมมันตลบอบอวนไปทั่วห้องจะมาช่วยหรือจะมาฆ่าแต่มันก็ได้ผลจริงๆนะครับเพราะพี่แดกก็ยังไม่วายจะแอบเข้ามาในห้องของลูซี่และพอเขาเปิดหน้าต่างออกมามันก็ทำให้เขาพบว่าห้องนี้มีแต่กระเทียมเต็มไปหมดมันจึงทำให้พี่แดกไม่สามารถเข้าไปในห้องของโคตรพ่อโคตรแม่กระเทียมได้เขาก็เลยแวะไปหาไอ้โทมัสในโรงพยาบาลบ้านั่นก็เพื่อให้มันน่ะกำจัดกระเทียมในห้องของลูซี่ให้หมดแล้วก็ดูเหมือนไอ้โทมัสมันจะบ้ากว่าเดิมจริงๆเพราะแทนที่มันจะยืนคุยดีๆมันก็กลับหัวตามพี่แดกเพื่อจะได้คุยกันง่ายขึ้นดีวันลูกน้องแบบนี้จากนั้นพี่แดกก็แหวกลูกกรงหน้าต่างและพาไอ้โทมัสไปห้องของลูซี่ทันทีแล้วพอมาถึงไอ้โทมัสมันก็พยายามปลดกระเทียมออกแม่งจะเอาไปไว้ที่ไหนหมดวะแต่ที่ขณะที่มันกำลังแกะกระเทียมอยู่นั้น จู่ๆมันก็ได้ยินเสียงร้องครวญครางของลูซี่ซึ่งไอ้โทมัสมันก็หวังดีเพราะได้ยินเสียงครางมันก็เลยเปิดผ้าห่มดูว่าข้างในใต้กระโปรงของลูซี่มีอะไรแม่งจังไรกว่าลูกพี่มันเองแล้วมันก็ทำให้ลูซี่รู้สึกตัวตกใจจนร้องกรีดที่อยู่ดีๆก็มีคนมาแหวกดูหอยเธอเฉยเลยแม่งมีแต่คนบ้ากามจริงๆแล้วมันก็ทำให้ทุกคนต้องวิ่งเข้ามาดูนั่นก็เพราะลูซี่ร้องเสียงดังมันจึงทำให้โทมัสโดนจับเข้าไปในห้องขังและโดนลงโทษด้วยการสวนดักจากผู้คุมแม่งอาการหนักขึ้นเรื่อยๆและพอทุกอย่างสงบพี่แดกก็เปลี่ยนแนวใหม่เพราะว่าไม่อยากจะพึ่งไอ้โทมัสแล้วเขาก็เลยใช้พลังเวทมนต์สั่งให้ลูซี่นะเดินออกมาหาเขาเองซะเลยทำแบบนี้แต่แรกก็จบแล้วมันก็ทำให้พี่แดกสามารถดูดลูซี่ซ้ำได้อีกรอบแต่มีหน้าที่ยังไม่หลับเธอก็เดินมาเห็นแวบๆว่ามีอะไรบางอย่างกำลังงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกับลูซี่แต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับเพราะลูซี่ก็โดนดูดจนหมดแทงและตายห่าไปในที่สุดซึ่งพวกเขาก็จัดงานศพให้กับลูซี่และเอาศพของเธอไปฝังไว้ในสุสานแต่ตาแก่แวนก็บอกนะครับว่าอีกไม่นานนะลูซี่จะต้องกลายเป็นผีดิบแน่ๆเขาก็เลยบอกว่าให้ส่งคนไปเฝ้าโลงศพเอาไว้นั่นก็เพราะไม่ไว้ใจศพของลูซี่แต่ในขณะที่เขากำลังคุยกันอยู่จู่ๆพี่แดกก็มาที่นี่นั่นก็เพื่อมาแสดงความเสียใจที่ลูซี่ตายแม่งโคตรเนียนแต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะพี่แดกกับตาแก่แวนก็พากันทะเลาะกันด้วยภาษามาลาเวียโบราณที่พูดฟังกันรู้เรื่องแค่2คนแม่งเถียงกันไปเถียงกันมาแบบฟังไม่รู้เรื่องซึ่งมันก็ทำให้พี่แดกต้องหงุดหงิดและเดินออกไปทันทีแม่งโคตรน่ารำคาญแต่ถึงพี่แดกจะเดินออกไปแล้วเขาก็ยังไม่วายจะแวบมาด่าตาแก่แวนก่อนจะหายไปแม่งยังอุตส่าห์ด่าทิ้งท้ายแต่การที่พี่แดกทำแบบนั้นมันก็ทำให้ตาแก่แวนรู้ทันทีว่าไอตัวที่เป็นผีดิบน่าจะเป็นพี่แดกนี่แหละนั่นก็เพราะว่านิสัยผีดิบพวกมันไม่เคยยอมแพ้ต่อสิ่งใดใครไม่ยอมแพ้คือผีดิบสินะในขณะเดียวกันที่สุสานไอ้นี่มันก็มาเฝ้าโลงศพของลูซี่และจู่ๆมันก็ได้ยินเสียงของลูซี่ที่โหยหวนและเธอก็บอกว่าช่วยกูด้วยกูยังไม่ตายอ้าวหลุด QC สับเปลอละวะมันก็เลยเปิดฝาโลงออกเพื่อช่วยลูซี่ออกมาจากความมืดและก็แน่นอนตอนนี้ลูซี่กลายเป็นผีดิบไปเรียบร้อยแล้วมันจึงทำให้ไอ้นี่โดนดูดจนตายห่าฟรีไปอีกคนและอีกสักพักโจนาธานก็มาที่สุสานนั่นก็เพราะว่าเขาเริ่มเชื่อตาแก่แวนว่าลูซี่น่ะอาจจะเป็นผีดิบต่อและก็จริงๆนะครับเพราะจู่ๆลูซี่ก็เดินมาหามันเฉยเลยแถมเธอยังชวนไอ้โจสแวกแก๊กด้วยซึ่งลูซี่ก็บอกว่าเธออยากจะสแวกแก๊กมันมานานแล้วอ้าวแล้วก็ไม่บอกตั้งแต่ทีแรกแต่ไอโจมันก็ไก่อ่อนสดๆมันก็บอกว่ามันน่ะมั่นกับลีน่าอยู่มันก็เลยปฏิเสธเส้นทางไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และในขณะที่ลูซี่พยายามที่จะสแวกแก๊กไอโจนาธานอยู่นั้นจู่ๆตาแก่แวนก็โผล่มาพร้อมกับไม้กางเขนมันจึงทำให้ลูซี่ผีดิบฝึกหัดรีบวิ่งหนีกลับไปที่จุด save เพื่อหลบซ่อนตัวเองตาแก่แวนกับโจนาธานก็วิ่งตามเข้าไปมันจึงทำให้พวกเขาเห็นว่าตอนนี้นะลูซี่กำลังนอนหลับแบบสบายใจตาแก่แวนก็เลยบอกให้โจนาธานนะทำการฆ่าลูซี่ให้ตายอีกรอบด้วยการตอกหมุดเข้าไปที่หัวใจเพราะมันเป็นทางเดียวที่จะทำให้ผีตายห่าโจนาธานก็ไม่มีทางเลือกเขาก็เลยทำการตอกหมุดเข้าไปที่ลูซี่ทันทีแล้วมันก็ทำให้เลือดที่ลูซี่เพิ่งจะแดกมาจากคนเฝ้าพุ่งพล่านออกมาอย่างกับท่อน้ำแตกไม่อย่างกับน้ำดับเพลิงตามมาที่พี่แดกเขาก็ได้มาหาเหยื่อใหม่และมันก็คือมีหน้าพี่สาวลูซี่ที่ต้องซวยเป็นรายต่อไปแม่งวนเวียนอยู่กับครอบครัวนี้แหละซึ่งพี่แดกก็ใช้พลังเวทมนต์บังคับพี่เลี้ยงที่เฝ้ามีน่าให้หลับแล้วก็ใช้พลังให้มีน่าเดินออกมาหาเขาด้านนอกเหมือนลูซี่แต่ก็นั่นแหละครับพลังของเขาก็มั่วอีตัวสั่งอะไรก็ไม่ได้ดังใจเขาก็เลยตัดสินใจ เข้าไปแบกเธอออกมาเองซะเลยจะได้จบๆแต่พี่แดกก็ดันอุ้มมาผิดตัวแม่งอุ้มพี่เลี้ยงมาเฉยเลยเขาก็เลยเดินเข้าไปเปลี่ยนใหม่เพราะไม่อยากจะสแวักแกกับพี่เลี้ยงหุ่นอวบแม่งกว่าจะได้เด็กแต่ละทีลำบากลำบนชิบหายแล้วพอพี่แดกพามีน่ามาถึงบ้านของเขาเขาก็สะกดจิตมีน่าให้เต้นรำด้วยท่าเต้นพิสดารต่างๆนานาและพอพี่แดกกับมีน่าเต้นด้วยความเหนื่อยๆเสร็จพี่แดกก็ทำการดูดมีน่าและสแวักแก๊กกันทันทีเรียบร้อยกูรอฉากนี้แหละเช้าวันต่อมามีน่าก็กลับมาที่ห้องและพันผ้าพันคอปิดรอยกัดเอาไว้ซึ่งตอนนี้เธอก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วเพราะจู่ๆเธอก็พยายามรุกไอ้โจนาธานหนักเหมือนกับลูซี่แม่งโดนกัดทีเดียวหื่นเลยมันไม่ใช่เชื้อผีดิบและนี่มันยาปลุกสมรรถภาพชัดๆแต่ไอ้โจนาธานมันก็ไก่อ่อนเกินไปและพยายามหนีการรุกจากคู่มั่นตัวเองเนื่องจากมีน่าหื่นเกินมนุษย์มนาแต่มีน่าก็ไม่ยอมและพยายามบังคับให้โจจับดักของเธอนั่นแหละครับจอนก็เข้ามาเห็นว่าตอนนี้นะไอ้โจนาธานกำลังจับดักลูกของเขาแม่งเห็นคาตาเลยจอนก็เลยด่าโจนาธานเป็นชุดแต่โจนาธานก็บอกนะครับว่าตอนนี้นะมีน่าหื่นเกินไปตาแกแวนที่เข้ามาเขาคิดว่ามีน่าน่าจะโดนผีดิบกัดแล้วแน่ๆเขาก็เลยถอดผ้าพันคอของมีน่าออกมาดูแล้วมันก็ทำให้เขาเห็นว่ามีน่าโดนกัดที่คอจริงๆตาแกแวนก็เลยเอาไม้กางเขนมาให้มีน่าจับมันจึงทำให้มีน่าร้องจากและสลบไปจากนั้นพวกเขาก็เลยคิดแผนการที่จะเผยโฉมของผีดิบโดยการจัดงานปาร์ตี้ขึ้นมาแถมยังเชิญไอ้โทมัสมาด้วยซึ่งมันก็ได้ผลเพราะพี่แดกก็ไม่พลาดหรอกงานปาร์ตี้แบบนี้แต่พี่แดกก็รู้สึกทะแม่งทะแม่งที่จู่ๆไอ้โทมัสบ้าบอถูกชวนให้มางานเลี้ยงโดยไม่จำเป็นเขาก็เลยบอกไอ้โทมัสว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นให้หนีขึ้นไปที่ปราสาทบนภูเขาระวังอย่าให้ใครตามมานะโอเคได้เลยและหลังจากนั้นพี่แดกก็มาหามีนาและพามีนาเต้นรำด้วยความเพลิดเพลินโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าตอนนี้นะตาแก่แว้นได้วางกระจกอันมาควายเอาไว้เพื่อดูว่าแท้ที่จริงแล้วพี่แดกนั้นเป็นผีดิบจริงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าหากพี่แดกเป็นผีดิบจริงเขาจะไม่มีเงาสะท้อนเหมือนกับมนุษย์แล้วก็จริงๆนะครับเพราะคนในงานทุกคนก็เห็นในกระจกว่าลูซี่กำลังเต้นคนเดียวแม่งลอยได้ด้วยโคตรเท่และพอพี่แดกรู้ความจริงว่าเขาน่ะโดนเปิดเผยแล้วมันทำให้เขาหงุดหงิดและพาตัวมีน่ากระโดดหนีออกไปทางหน้าต่างทันทีซึ่งพวกเขารู้ว่าไอ้โทมัสน่ะมันเป็นลูกน้องของพี่แดกพวกเขาก็เลยรอจังหวะให้ไอ้โทมัสมันเป็น GPS นำทางไปยังรังลับของพี่แดกแต่ไอ้โทมัสมันก็ไม่โง่มันก็รู้ว่าต้องมีคนตามมันไปแน่ๆมันก็เลยทำการวิ่งวนแป๊บหนึ่งเพื่อสับขาหลอกและก็วิ่งไปหาพี่แดกเหมือนเดิมฉลาดมากๆมีลูกน้องแบบนี้แล้วพอไอ้โทมัสวิ่งมาถึงพี่แดกก็ถามนะครับว่าแน่ใจนะว่าไม่มีคนตามมาไอ้โทมัสก็บอกว่าแน่ใจเพราะมันวิ่งวนสับขาหลอกไอ้พวกนั้นไปแล้วนั่นแหละครับจู่ๆไอ้สามตัวนั้นก็มาถึงและตะโกนด่าพี่แดกเฉยเลยมึงพามันมาหากูชัดๆแต่พี่แดกก็ไม่สนใจเขาก็พามีน่าเข้าไปในห้องเพื่อจะกัดย้ำและให้มีน่ากลายเป็นผีดิบแบบเต็มตัวซึ่งไอ้สามคนนี้ก็สามารถบุกเข้ามาในห้องของพี่แดกได้ก่อนที่พี่แดกจะกัดมีน่าแต่มันทั้งสามคนก็ไม่สามารถทำอะไรพี่แดกได้เลยนั่นก็เพราะพี่แดกมีพลังวังชาเยอะกว่ากูกินน้ำมะพร้าวทุกวันตาแก่แวนที่เห็นว่าตอนนี้ด้านนอกมีแสงแดดแล้วเขาทำการงัดหน้าต่างออกเพื่อจะได้ปิ้งย่างให้พี่แดกตายหาไปซะแม่งจะปิ้งย่างกูเฉยเลยพี่แดกก็ไม่มีทางเลือกเขาก็เลยกลายร่างเป็นค้างคาวน่ารักบินขึ้นมาแอบบนคานแต่ในขณะที่เขากำลังหลบซ่อนอยู่จู่ๆโทมัสก็แง้มหลังคาออกมาเพื่อจะช่วยลูกพี่แล้วมันก็ทำให้พี่แดกต้องโดนแสงแดดแผดเผาตายห่าไปแบบทุเรศทุรังโดยไม่จำเป็นจากฝีมือลูกน้องสุดโง่แม่งกลายเป็นคนปราบผีดิบเฉยเลยกูไอ้โทมัสมันก็เสียใจมากที่ทำให้ลูกพี่ต้องตายห่ามันก็เลยกอบขี้เถ้าลูกพี่มาใส่ไว้ในโลงแถมยังวาดรูปให้ด้วยเผื่อลูกพี่จะดีใจ แต่จอห์นก็บอกนะครับว่าลูกพี่ของมึงน่ะตายหาไปแล้ว มึงเป็นอิสระแล้ว ซึ่งมันก็ทำให้โทมัสคิดได้ มันก็เลยเปลี่ยนลูกพี่ใหม่ และให้จอห์นเป็นลูกพี่ของมันแทนใครได้มึงเป็นลูกน้องคงจะโชคดี แล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ แล้วพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ